สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนะครับผม นะครับผม มารับชมดอกไม้กับน้องแมวนะครับผมนี่นะครับโอ้ดูท่านั่งเขานะครับท่านั่งของนางนะครับท่านั่งของนางนะครับผม เขานั่งชมดอกไม้นะครับนั่งชมดอกไม้นะครับผมน้องแมวนะครับน้องแมวนั่งชมดอกไม้นะครับผม นี่ท่านั่งเขานะครับผม น่ารักมากๆนะครับผมโอ้ยนะครับผม น่ารักจริงๆนะครับผม น่ารักมากๆครับผม ดูนะครับผมดูนะครับผม ดอกนี้จะเป็นดอกแคคตัสนะครับเป็นดอกแคคตัสนะครับผม น่ารักมากครับผมน่ารักมากครับผม น่ารักจริงๆนะครับผม นะครับผม สวยน่ารักนะครับน้องแมวนะครับน้องแมวนะครับผม สวยน่ารักมากนะครับผมโอ้น่ารักจริงๆครับผม โอ้หาที่ไหนมันมีอีกแล้วนะครับภาพนี้นะครับผมต้องถ่ายไว้นะครับถ่ายไว้เป็นเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม โอ้น่ารักน่ารักครับผม นี่นะครับผมดูนะครับผม น้องแมวนะครับน้องแมวนั่งชมดอกไม้นะครับผมน่ารักมากๆครับผม นั่งเฝ้าดอกไม้ด้วยนะครับผมโอ้นั่งเหมือนคนเลยนะครับผม นั่งเหมือนคนเลยนะครับผมน้องแมวนะครับน้องแมวนะครับผม ครับผม นั่งเหมือนคนเลยนะครับผมโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก หาชมยากนะครับภาพนี้หาชมยากนะครับผมโอ้หาชมยากมากครับผม น้องแมวกับดอกไม้นะครับหาชมยากมากจริงๆเลยนะครับผม น่ารัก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  น่ารักมากๆเลย ทุกท่านเอ้ยน่ารักจริงๆน้องแมวน้องแมว อืม อืมอืม ดูนะดูท่านี้นะครับดูท่านี้นะครับผม น่ารักจริงๆน่ารักมากๆ